ถ้าใครเล่น เอช โอ เค Global ก็จะเจอกับฮีโร่ใหม่ฟาติ แต่เป็นฮีโร่เก่าสำหรับ เอช โอ เค โจโฉ แต่เขาก็เป็นต้นฉบับให้กับ skill ของลิปโป้บ้านเรา งงไหม คืออยู่ เอช โอ เค ชื่อว่าโจโฉ พอมา อาร์ วี นั้นเปลี่ยนเป็นลิปโป้ พอเข้า เอช โอ เค Global ก็เปลี่ยนเป็นฟาติ ว้าว หนึ่งฮีโร่สามบุคคล ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปขอแนะนำร้าน Golden เติมเกม บริการเติมเกมราคาถูก รวดเร็ว ปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย เติม อาร์ วี ในราคาที่ถูก ไว ปลอดภัย สามารถเติมได้ทั้งเว็บและไลน์ มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden เติมเกม ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ ตอนแรกอยากจะพูดเรื่องการ remodel ใน เอช โอ เค Global มาสักพักกันแหละ แต่ว่าไอ้ข่าวการ collab มาสกัดขากูเก่งจริงๆนี่ไม่รวมฮีโร่ใหม่ที่จะเข้าแล้วจ๊ะ ถ้าตอแหลถูกใจมาก ถ้าไม่เล่นยากเกินไปฉันจะปักนายเป็น main เอาแหละมาเข้าเรื่องกัน คนที่ได้ เอช โอ เค Global อาจจะสงสัยว่าทำไมเขาต้องเปลี่ยนโมเดลโจโฉให้เป็นฟาติด้วย ก็เขาคงอยากให้มันเป็นสากลนะนะ อย่าลืมสิว่า เอช โอ เค มันเกมจีน แล้วมันจีนแบบจีนจริงๆเลยนะ หนังหน้านี่คือมันจีนหมด ไม่ปฏิเสธว่ามันหล่อมันสวยนะถ้าจับมันโกนหัวเราแทบแยกไม่ออกแล้วว่าใครเป็นใคร ลองจับสามคนนี้มาโกนผมดูสิ ฉันก็แยกไม่ออกแล้วนะว่าใครเป็นใครถ้าไม่ดูสีเสื้อ หน้าจีนมันหล่อมันสวยก็จริงแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนจะชอบอะนะ การที่เขารีโจโฉในเซิร์ฟ global เขาอาจจะอยากให้มันเป็นสากลนะนะ ไม่อยากให้มันจีนจ๋า และน่าจะอยากให้มีความหลากหลายของเชื้อชาติอะนะ เพราะว่าดูจาก พี วี โจโฉ ทุย ฟาติ น่าจะออกแนวอาหรับไม่ก็อินเดียแนวทะเลทราย แถมการเข้ามาครั้งนี้เป็นเข้ามาแบบสายฟ้าแลบเลยค่ะ ไม่ทันได้บ่นได้อะไรคือมัดมือชกเข้าไปเลย อืม นั่นเลยอาจจะสร้างความกังวลให้หลายๆคนนะว่า เดี๋ยวนะถ้าเขาเปลี่ยนโจโฉตัวละครอื่นจะเปลี่ยนด้วยไหม หลายๆคนกังวลเรื่องบูเช็คเทียน บูเช็คเทียนคือใคร บูเช็คเทียนก็คือต้นฉบับอิลูเมียนะ ที่เขากังวลก็คือเขาได้ข่าวว่าเขาจะมีการ remodel จินซีฮ่องเต้ที่เป็นต้นฉบับกาลี ตอนแรกมีข่าวลือว่าจะรีเป็นแบบนี้ ฉันไม่ได้มีปัญหากับหนังหน้าอะไรหรอกนะ แต่ฉันรู้สึกว่า อืม มันดูคุ้นๆกับอีกเกมหนึ่งยังบอกไม่ถูกเลยแฮะ เขาค่อนข้างจะกังวลคือจินซีมีข่าวว่ารีแน่ๆ แล้วเขาก็กลัวว่าบูเช็คเทียนนั้นจะรีด้วยไหม แจกความเท่าเทียม คือถ้ามันรีฮ่องเต้ชายไป มันจะไม่รีฮ่องเต้หญิงก็คงจะไม่ได้นะ ที่หลายๆคนกังวลก็คือถ้าสมมุติว่ารีโมเดลไปพวก skin อิลูเมียอวกาศอิลูเมียยินหยางปะวงปะวาน เขากลัวว่าจะไม่เข้า อ่า ก็ต้องดูฟาตินะ ไม่รู้ว่าฟาติเขาเข้าพร้อม skin ของโจโฉไหม เพราะว่าถ้าเทียบกับตัวอื่นแล้วฉันรู้สึกว่าฟาติเนี่ยยังมีความคล้ายโจโฉอยู่นะ ก็อาจจะดึง skin โจโฉมาเข้าได้ แต่ถ้ารูปร่างมันต่างกันเกินคงต้องทำใจอะนะ ดูอย่างจินซีแล้วรู้สึกว่า skin หล่อๆจินซีคงไม่ได้เข้าแหละ แต่มองในแง่ดีเราก็จะได้ skin ใหม่ไปเลย มันเป็นนกอะไรนี่ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็จะมาเล่นโจโฉแล้วกันนะนี่ก็จะเป็นโฉมหน้าของโจโฉใน เอช โอ เค หรือคิวริปโป้บ้านเรา ฟาติใน เอช โอ เค Global โอ้โหพูดอีกครั้งกูก็ฮาหนึ่งฮีโร่สามบุคคล ขออนุญาตออกตัวแรงเลยว่าฉันไม่เคยเล่นลิปโป้ใน อาร์ วี เลยเพราะฉะนั้นอาจจะมีปล่อยไก่ได้ก็ขออภัย ถ้าจะว่าไงดีล่ะฝั่งเราที่ไม่มี carry กับฝั่งนู้นที่ไม่มีป่า เห็นว่าโจโฉจะมีการปรับ skill ให้เถื่อนกว่านี้อีก ก็รอดูแล้วกัน น่าจะบันเทิงกันน่าดู ว่าแต่ฝั่งเราเป็นเซฟิล่า carry เหรอ จะไปรอดไหมเนี่ย แล้วก็เป็น first blood ของกุ้ยเฟยหรือเซฟิล่านั่นเอง เมื่อไหร่กุ้ยเฟยจะมี skin ระดับสูงเฮ้ยเขาล้อกันชิบหายเลยว่าเป็นหนึ่งในสี่สาวงามแห่งเมืองจีน แต่ทำไม skin กากระบมเหลือเกิน อย่าทำฉัน ไม่ปูหนูขอโทษที่ลบหลู่สาวงามแห่งเมืองจีน ปูหนูขอโทษ ปูปูฮึดฮัชโชอืม เกือบไป ฉันชนเลนกับยาน เอช โอ เค นะค่อนข้างจะพิ้วพอสมควรอะไรนาตยาเป่า ฮึดฮัด แล้วก็โชแจ๋วนาตยาทำไว้หมดแล้วฉันแค่มา last shot เท่านั้นแหละ ไอ้นายกองไฟยาวแปดเมตร patch หน้านายก็จะปรับเหมือนกันนี่ แต่ตัวปรับเถื่อนๆเท่านั้นเลยฉันจะไปเล่นโอเมก้าสุดๆ ประตู warp นั้นจะสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อตอนที่เราสังหารน้องถุงตังถุงเงินอันนี้ได้ ประตู warp ถึงจะเปิดแล้วก็สามารถบุกได้แต่ต้นเกมเลย ฉันสามารถทิ้งเลนได้แหละ แต่โอ้เมื่อกี้หยาดเข้าไปลำนาตยาปะเฮ้ยอะเทชินะเทนโช ออกเสียงถูกปะวะ ไม่รู้ แต่อยากจะบอกว่าคนที่จะได้ skin บีดใน เอช โอ เค เหมือนเขาจะไม่ใช่โจโฉนะจ๊ะ สวัสดีจ้ามา last shot อีอีรายชื่อตัวละครที่ได้ skin บีดคือมันค่อนข้างจะคนละขั้วกับ อาร์ วี แหละ ฉันจะพูดเยอะไม่ได้นะ รอเข้ามาจริงแล้วกัน แต่ฉันค่อนข้างจะคาดหวังเอฟเฟกต์ไว้ค่อนข้างจะสูงเลยแหละ แล้วก็เตรียมจกป๊อปคอร์นเลยฉันว่ามีดราม่าตามมาแน่นอน <laughs> mage ฝั่งนู้นมันมากับหยานนะ เห็นว่าเป็นสัญลักษณ์มือกันน่าจะเป็นคู่หูกัน และโอ้โอ้มันสามารถกดซ้ำอีกทีเพื่อยกเลิกได้ ชิบหายแล้วแล้วตูเป็นพวกนิ้วเบียดด้วย ฮึดฮัดโช อ้าวอายาซาริโอ ฉันไม่เห็นเธอสักพักเลยนะ หายไปไหนมา สาม kill นี่คือลาดเขาล้วนๆ โอ้โห ฮึดฮัดโช เปิดบังไคอีแต่ไม่มี flicker นะ skin ดอกชบาปะไปชายหาด น่ารักดีนะ มีประตู warp เราก็ต้องใช้ warp ไปเลนบน ลิงกำลังโดนไวเลตลุมสกรรมไม่ได้เราต้องปกป้องลิง มึงอย่าทำร้ายลิงกู ฮึดฮัดแล้วก็โช ตีตีไม่อยากเก็บ flicker ไว้อีกนะฮีแดงจังวะบริจาริต ตกลงหยานกับ mage ไฟนี่คือมันมาด้วยกันแต่ว่าฟ้าดินสลายนะ นายไม่คิดจะแยกกันจริงดิ นายมาให้อาญาเรียนกลางได้ไง ว่าแต่ เดี๋ยวนะถ้ามาตามตรงแล้วฝั่งนู้นมี sup สองนะ ปู่กับอาญาถึงจะไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ฉันก็เคยเจอแก๊ก offlane มาแล้ว แล้วก็ฉันก็เคยเอาตัว roam บ้าๆไป offlane หรือไม่ก็ไป carry อะไรเก๋มือลั่น อะไร อยากสวนเปล่า เอาดิ เอาดิ มาหวดได้นะหวดได้นะหวดได้นะ อย่าแอนิเมชันมันพิ้วเราจะลายตาได้ อืม อยู่ที่เชิงใครหนา แต่ลิงกูมาแน่ๆ เอาวะเปิดรอลิง เปิดรอลิง มา มา มาดิ มาดิ เฮ้ยอยากป้ายมาสองคน แล้วก็ ไอ้นี่ก็ดุกดิกกันปลาดุกเลยมานี่ ขอจับย่างหน่อย ขอบคุณ สี่ตัวแล้วเหรอป้ายังไม่ทันทำอะไรเลย ตีบ้านละกันนะ อืม เรื่องหลังป้อมน่ากินจังคงไม่มีใครมาจ้าเอ๋ฉันใช่ไหม ไม่น่ามี ตีบ้าน ตีบ้าน ลิงเอา Dark Slayer อยู่แต่นายติด curse อยู่นะ อีกสองหนึ่งวิ โอเค ได้ เดี๋ยวเคลียร์เลนตรงนี้เดี๋ยวฉันไปช่วย เอ้ยมีอาญามาป่วนว่ะแป๊บหนึ่งนะลิง ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน ตายสิเว้ยรถถัง ก็ต้องไป เดี๋ยวไปช่วย ว่าแต่ อ้าว มีคนยืนมอบเฉย last shot ไม่ได้ด้วย ชี้ ช่วยกันเอา Dark Slayer แปะมือหน่อย เกมนี้สบายเกินแฮะ ตอนแรกก็กังวลว่าเราไม่มี carry เลยนะ แล้วเดี๋ยวนะ ยอมแพ้เหรอ เฮ้ย อย่าบอกว่ายอมแพ้ ไม่เอานะพวก โอ้เลยวะกำลังหนุกเลย แล้วก็เป็น victory แบบโคตรจะงงกดยอมแพ้ได้ไง แต่ว่าฝั่งนู้นมันก็ค่อนข้างจะเอ่อไม่มีป่าแล้วก็ ถ้าว่าตามตรงแล้วก็ roam สองเลยนะ ถ้าหยานเข้าป่าไปเออแต่ถ้าหยานเข้าป่าไปมันก็ไม่น่าจะมีใครไป offlane จะให้ปู่ไป off เหรอ อืมอืมอืมฉันน่าจะได้รื้อถอนอสังหาริมทรัพย์กันมัน เป็นการเล่นริปโป้ที่ฉันตั้งใจเล่นจริงๆ โดยที่เอ่อจบไวไปหน่อยแต่ก็ถือว่าโอเคแหละ ส่วนเรื่องตัวละครใน global นี่คือถ้ามีการ remodel จริงๆก็คงต้องทำใจอะนะ เพราะว่าการจากที่เห็นเขายัดฟาติมาเลยแบบที่สายฟ้าแลบนี่คือเป็นการเปิดไปปลายแล้วว่าอนาคตมีสิทธิ์ที่จะโดน re แน่นอน แต่ก็ต้องมานั่งลุ้นแหละว่าตัวละครไหนที่ได้รับการ re อะนะ แล้วก็ต้องมาลุ้นอีกทีว่ามันจะ re เยอะไหม ถ้า re เยอะเกินไปไอ้ skin จาก เอช โอ เค ก็อาจจะเข้าไม่ได้นะ จินซีคือถ้ามาร่างนี้ไอ้ skin หล่อๆคือหายเกลี้ยงแน่นอน แต่ถ้ามองในแง่ดีโมเดลมันก็เท่แหละ ถ้าใครสายความเท่ก็น่าจะถูกใจแหละ แต่ว่าถ้าใครสายสวยหล่อก็อาจจะผิดหวังอะเนาะ อืม เข้าใจ ตัวผู้ชายอาจไม่เท่าไหร่แต่ตัวผู้หญิงนี่สิถ้า remodel ออกมาไม่ตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาตัวคลอดบุตร แถม skin ไม่สามารถจะดึงจาก เอช โอ เค ได้น่าจะมีตบแน่นอน ข่าวบูเช็คเทียนใน global เนี่ยค่อนข้างจะได้ยินมานานแล้วแหละว่าจะเข้า แต่ฉันไม่รู้ว่านางจะเข้าเมื่อไหร่และ ถ้าเข้านี่คือจะยังเป็นบูเช็คเทียนคุณแม่คนดีคนเดิมไหม ก็ต้องรอดูแหละตอนนี้ฮีโร่ใน เอช โอ เค Global คือยังเข้าไม่ครบนะ มันยังไม่มีหมาเฉา ยังไม่มีบูเช็คเทียน ใช่ปะหมาเฉาน่าจะยังไม่เข้า ยังมีหลายๆตัวเลยที่ยังไม่เข้าอะนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเข้าแล้วจะมีการเปลี่ยนดีไซน์ remodel ไหม ก็ต้องมาลุ้นกันในอนาคต โหยิ่งกว่าลุ้นหวยสิ เอาล่ะก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะ มีความคิดเห็นยังไงกับการ remodel โจโฉให้เป็นฟาติใน เอช โอ เค Global ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ ถ้าโดยรสนิยมส่วนตัวฉันมันไม่ได้ดีแต่มันก็ไม่ได้แย่นะ ฉันไม่ค่อยสายผู้ชายหน้าหนวดอ่ะ ก็เลยไม่ได้ใส่ใจอาการ remodel ครั้งนี้เท่าไหร่แล้วฉันชอบหน้าฟาติตอนเด็กมากกว่า น่ารักดี โตมามันก็หล่อแหละแต่หล่อแบบหนวดๆซึ่งไม่ใช่สเปคฉัน <laughs> ชอบหรือไม่ชอบหรือไม่อยากให้ re ตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ เอาละตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า